แล้วค่ะทุกคนตอนอันนี้คือไลทอปนะคะ ก็คือแคคตัสชนิดหนึ่งนะ มันจะมีแคคตัสต้นเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวตะวันจะตัดให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ตะวันจะลองตัดให้ดูนะคะ จะเห็นว่าเห็นไหมต้นนี้นะคะ มันจะงองอนิดนึง เพราะว่ามันจะมีข้างในนะคะหนึ่งต้นนะคะ ทุกคนเหมือนต้นเล็กๆต้นนี้นะ ซึ่งตะวันก็ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวตะวันจะตัดให้ดูนะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ อ่า ก็ ต้องระวังนะคะ อย่าโดนตัดโดนอีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีอีกต้นหนึ่งข้างในนะ มันจะสนุกตรงที่ตอนเราตัดนี่แหละค่ะ ก็ต้องระวังนะคะทุกคน นี่ตอนนี้ตะวันก็ตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ เห็นไหม รอยตัดนะคะ เดี๋ยวตะวันจะแยกออกเลยนะคะ เป็นยังไงนะคะ อือ <laughs> นี่ไงล่ะคะ ก็คือมีต้นเล็กข้างในด้วยนะคะ โอเค เราได้แคคตัสอีกสองต้นแล้วนะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ละค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตะวันจะ ค่อยๆตัดนะคะทุกคน อืม อือต้องให้ดู นี่นะคะทุกคน แกะออกมาแล้วนะคะ <laughs> อันนี้คือต้นเก่านะคะ เราก็จะได้อีก อ่า นี่ เรียบร้อย น่ารักมากๆเลย <laughs> ตะวันชอบตอนที่แกะออกนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบ อุ๊ย มันลุ้นไง นะคะ เดี๋ยวตะ ตะวันจะแกะต้นนี้ด้วยนะคะ สนุกนะคะทุกคน หนึ่งปีนะคะ ก็จะสามารถแกะได้ครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่นี้นะ ตะวันจะแกะนะคะ แกะแล้วนะทุกคน อุ๊ เป็นยังไงนะคะ อู้ นี่ ต้นเล็กนะคะทุกคน แต่มันก็ชอบนะคะ น้องมีชื่อว่าไลทอปนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าใครอยากเลี้ยงนะ ก็ไปหาซื้อมาเลี้ยงได้นะคะ นี่แหละค่ะ <laughs> น้องไลทอปของตะวันนะคะ เรามาดูต้นนี้กันนะคะทุกคน ต้นเล็กๆนะคะ ตะวันคิดว่าน่าจะมีแล้วนะคะ เดี๋ยวตะวันจะตัดจากฐานนะคะทุกคน ค่อยๆนะคะทุกคน อย่า อย่าให้แบบว่าโดนต้นข้างในนะคะ เพราะว่าเราจะช่วยให้น้องโผล่ออกมารับกับแสงนะคะ นี่ เออ <laughs> เออ ต้นนี้มีสองนะคะ ก็ถ้า ถ้าสมมุติว่าต้นเล็กนะคะ ก็จะโผล่มาสองนะคะ ถ้าสมมุติว่าต้นใหญ่ก็จะโผล่มาสี่นะคะทุกคน นี่แหละค่ะความสวยงามของธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวตะวันจะถ่ายมุมสูงให้ดูนะ นี่แหละค่ะทุกคน นี่คือมุมสูงนะคะ น้องสวยมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ